เฮ้ยผลผลิตของเฮาไว้บนนี้พี่ โอ้มันล้นบ่พี่
มัน บ่โอ้แล้ว
ให้ยกขึ้นเบิ่งพี่ โอ้อันนี้ก็เอาผ้าพันอีกรอบหนึ่ง
แม่แม่น
ตรงนี้พันพันพันท่อรอบหนึ่ง แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดึงลงอีกเพราะว่าเขาต้องล้างแล้วเนี่ยครับ
แม่นบ่ครับ
บางทีเขายังไม่ถอดออกมาล้างนะ
ต้องเอาออกอีกแม่นบ่ อันนี้คือยังกองกองรอบแรกเลยเนาะ
แม่ครับ
จากที่ที่เราเก็บไปวันนั้นนะครับ ที่ว่านะ
นี่มาเนี่ยมาเนี่ย
นี่คราบมันก็อยู่ราวๆนี่
อืมเพราะมันเป็นหัวเชื้อมันไม่มีปัญหาหรอก
อันนี้ก็เป็นสองทางแรกที่ทำเสร็จไปแล้วนะครับอันนี้ก็เก็บไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ทางนี้มันได้เท่าไหร่
ประมาณสิบแปดหรือยี่สิบลิตรเลย
สิบแปดเนาะสิบแปด
เออประมาณสิบแปดหรือยี่สิบประมาณนี้แหละ
สิบแปดถึงยี่สิบราวๆนี่ทางนี้ก็ประมาณ
พอข้าวนะอันยี่สิบประมาณแต่ทาง
ยี่สิบนะ เกือบถ้าเต็มทางนี้ก็เกือบหกสิบเลยเนาะ ก็สิได้อยู่ประมาณห้าสิบสี่
เออประมาณนี้แหละ
ห้าสิบสี่ถ้าถ้าเต็มทางนี้เนาะทางนี้มันยี่สิบเนาะพี่
ห้าสิบ แม่นมันมันประมาณห้าสิบ กว่า
อันนี้ก็คือ
กองครับ
ผ้าบ่ได้พุ่มเบิ้งนะครับ
มาครับ
เอาผ้ามาจุกไว้อย่างซี่
แม่นครับ
อันนี้คือกองเอาเศษจากอันน้ำตัวนี้
แม่นแล้วก็
ลงมากองไอ้ใส่นี่ก่อนแล้วก็มีผ้าข้างใต้อีกรอบหนึง
แม่นี่กองนี้ถูกต้อง
อ๋อเอาใส่ลองเทเบิ่งหน่อยพี่
เพราะงั้นกองทุกรอบ
เราต้องกองทุกรอบเนาะ
กับปืนขาดเป้าซื้อฮะ สู้ผู้สาวสู้ผู้สาว
โอ้อัดดินดีอินดี้สุดๆแล้วครับ มันสิหาใส่ได้ในสวนไอเสนี่ครับ
สู้ผู้สาวแล้ว สู้ผู้สาวแล้วครับ
โอ
พันไฟบง้ผู้สาวบางหลายๆเลย ขัดเป้านะครับเมื่อกี้ผมมา
อินดี้บ่ฮู้ดอกเนาะ
โอ้ยคนเห็นเวียงเนาะ ไอ้บ่ไอ้บ่
อ่า สิลงมา
เอาเราต้องกองทุกรอบนะ
ลงมาแบบนี้เนาะ
แม่ครับบางครั้งมันตันเขาก็ล้างขอมาล้าง
อ่า
ทำจริงเอายางฮัดก็ได้นะ อันนี้คือทางที่ว่ามันไม่ให้มันนั่นแหละ ประมาณนี้เนาะประมาณห้า
ประมาณเกือบห้าสิบได้แล้วครับ
ห้าสิบ
อันนี้คือเก็บน้ำส้มกรองน้ำส้มครั้งแรกนะครับอันนี้ กรองไว้แล้วเราเอาไปให้ได้ต่อพี่
เก็บไว้สักก่อนเจ็ดมือสักก่อนแล้วมากองอีกรอบ
อาทิตย์หน้าเขาจะสีมา
เอาแล้ว
กรองอีกรอบหนึ่งเนาะ
เรามาเช็คมือสักก่อนว่ามันกองแล้วมันสะอาดใช้ได้บ่
มัน มันใส่แค่ไหนเนาะ
แม่เขาต้องใช้กับต้นไม้เขาสักก่อน
อ่า
แล้วจะไปใช้กับต้นไม้คนอื่นบ่ได้เลยต้นไม้เขาตายเออ
อืม
บ่มีปัญหา
ต้นไม้คนอื่นนี่บ่ได้เนาะ
แต่ต้นไม้คนอื่นตายแล้วมีปัญหาแน่แหละ
บ่ได้เลยเนาะพี่
เออบ่ได้แล้วขาดคุณภาพเนาะ ตายของเขาบ่มีปัญหา
โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามเบิ่งตอนต่อไปเนาะพี่
ครับ กองทุกชั้น รอบหน้าสิกองจากผมบอกไม่ไผ่ออกมาเลย
อืม
เอาผ้ากองเลยนะจากมันยศผม
เฮ็ดหยังเอา
กองน้ำส้มควันไม้ นอนเว้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ โอ้มีจักอย่าง
ไปนอนเว้นเสมาหัวหน้า
โอ้ นกนกนกครับโอ้โอ้มาซอยครับ
มาเบิ่ง มาเบิ่งไอ้เสเราเฮ็ดนี่
เอามาจับนี่มาจับนี่
ครับซอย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 
เอาจับจับจับ
อันนี้คือ หยังพี่
กองผลิตภัณฑ์
บรรจุภัณฑ์แม่นบ่พี่
ครับผมแม่นเลย
บรรจุภัณฑ์ลงขวดเพื่อจำหน่ายเนาะ
ครับผม ครับ
หลังจากที่เก็บน้ำส้ม
ครับมีออเดอร์รอสั่งอยู่ห้าขวด
โอ้
อันนี้คือกองจักสั้นนี่พี่
โอ้หลายชั้นอยู่เด้อตั้งแต่มือที่ว่าเอาตักมาใช้ถังค่ะ
อ่า
จาก
จากตัวทึงเนาะ
จากตัวเทิงมือมือนั้นเนาะมือที่ว่าจากตัวเทิงมือนั้นเนาะ ก็ผ่าขาวอีกชั้นหนึ่งแล้วเนาะ
มามามา
แล้วมามื้อนี้บัดนี้ แล้วมาอีกชั้นหนึ่งนี่ตัวนี้นี่ผ้าขาวตัวนี้นี่
อืม อันนี้ก็กองชั้นหนึ่งมานี่
แม่ครับโอ้มันเศร้าไหลเลยบัดนี้
กองชั้นหนึ่งแล้วก็
แล้วมาข้างในก็มีผ้าอีกชั้นหนึ่งได้ผ้าบางชั้นหนึ่ง
มีอีกบ่ครับ
ครับผมและสองสามตัวนี้นี่
สอง สามนี่คือนี่อีกกองอีก
แม่ครับ
กองแล้วเด็บอันนี้
เปิดหน่อย
อันแมสนี่เด้อสะ
แม่นี่ไปซื้อมาใหม่นะครับมันเป็นแม่มือสองไหน
แมสนี่ก็เอามากองคือกันบ่
แม่ครับมันกองได้ดีคือกันครับ
แมสนี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ครับ
ลงผ่านแมส
นะครับสุดท้ายมาก็มีกองตัวหนึ่งนะครับ
มีอยู่ใต้แมสอีก
โอ้พี่
ครับ
เป็นยังไงล่ะเป็นแมสอีกเป็นบ่ครับ
แมสอีกครับแมสตัดเอา
อ๋อ
แม่นยังบ่ใส่บ่ครับนี่
หมอก็มันยังบ่ใช่เนาะไปใช้แมสมือสองบริษัทติดโลกเลย
อ๋อ
โอ
บ่ได้เด้อ้เนาะครับ
เนาะครับ
เออ
โอ้โควิด สิบเก้า นี่มันแรงเนาะครับ
ลายแรงสรุปแล้ว กองอยู่หกชั้น
หกชั้นจากสิลงมาฮอดขวดมันบ่ครับ
แม่นครับ
พอลงมาฮอดขวดนี่ก็เห็นได้ต่อพี่
ให้อันพี่ฝาเลยครับ
ฝานี่คือ โอ้เป็นแบรนด์ของลุงหนวดเลย
แม่นครับ
นี่ครับโชว์โลโก้
ของผมนี่ถ้าออกไปจากนี่ห้ามเปิดขวดนะครับถ้าเปิดขวดนี่บ่แม่นของแท้
แม่นบ่ครับ ต้องแบบนี้นะครับ
นี่ครับ ต้องผ่านผมอย่างเดียวว่าพี่ขวดนี่
นี่คือผ่านการซีลเรียบร้อยนะครับน้ำส้มควันไม้ตาลุงหนวด
น้ำส้มคนไม้ ครับ ครับผมไม้แต่ละสีก็บ่คือกันนะครับเด้อ
อันนี้คือถ้าออกไปจากนี้มีห้อยนี่คือ
คือว่าบ่ผ่านครับ
ถือว่าของปลอมแล้ว
แม่นครับ
ลอกเลียนแบบ
ของแท้ต้อง
ต้องผมเช็คซะก่อนอย่างสิออกได้
ล็อก โอเค อันนี้ก็คือ
คืออัน น้ำส้มควันไม้ตาลุงหนวด
ครับ
ของแท้ต้องผ่านมือคุณลุงหนวดเท่านั้น
ข้างหลังนี่ก็คือขวดที่ รอบรรจุภัณฑ์แม่นบ่ครับ
แม่นครับไม้แต่ละสีไม้แต่ไม้แต่ละอย่างเนี่ยน้ำส้มควันไม้นี่สีบ่คือกันเด้ออันนี้มาจากไม้สะพางกับไม้เสือกมันจากสีเหลือง
แม่นบ่
แต่ตัวนี้นี่ มาจากไม้ยูคาล้วนๆสีนี่มันสิ เข้มข้น
อ้ำๆเนาะ
อ่า
อ้ำๆแดงๆ
หักใส่
คล้ายๆไม้ดูนี่แหละใส
หักบ่มีตะกอน
ครับใสกิ้ง
บ่มีตะกอนครับ
แม่น
ใส่กิ้งเนาะครับ
ครับผม ไม้แต่สีมันคือกัน
อันขวดข้างหลังนี่ดิคือรอบรรจุภัณฑ์มันบ่ครับ
เอาไว้เราบรรจุภัณฑ์ขายครับ รอออเดอร์สั่ง
ออเดอร์นี่สั่งมาเลยบ่ต้องห่วงนะครับ
ครับผม
มีให้
โอ้มีเป็นโกดังครับ
มีเป็นโอ้เป็นโกดังครับไม่เป็นโกดัง
อันนี้ยังหน่อย เตรียมบรรจุ อันนี้
หรือที่ทางสั่งเป็นแกลลอนก็ได้
นี่
อันแกลลอนข้างหลังนะครับ
เน้นๆครับ
คืออันที่เก็บไว้ตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ
แม่ครับตั้งแต่เมื่อวันที่เท่าไหร่ฮะยี่สิบเอ็ดบ่ฮะ
โอ้สองอาทิตย์ก่อน
ครับ
สองอาทิตย์ก่อน
วันที่เสาเอ็ดครับเสาเอ็ดได้บ่
ประมาณนี้ประมาณนี้
คือทิมไว้สองอาทิตย์เนาะพี่แล้วก็
ครับแล้วมากองผ้า
เอามาลงใส่ถังตัวนี้
ครับผม
กองลงมาใส่ถังตัวนี้แล้วก็ลงมากองอีก
ครับเพื่อสิพาดฮอดขวดหกเจ็ดสั้นเพื่อสิฮอดขวดนี่ได้
พอได้ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่
ขายแบบนี้ใช้กิ้งเลยด้าน
อันนี้ไม้อย่างนะครับ
ไม้สะพานกับไม้เชือกครับมันเป็นยางสีเหลืองพวกนี้
ไม้สว่างน้ำเชือก โอเคครับ
โอ้บ่ล้นบ่วะ
ครับผมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานน้ำส้มควันไม้ตาลุงหนวดของเราด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนอยากจะ ได้นำอยากจะสนใจนำไปทดลองใช้ก็ ทิ้งลิงก์ ติดต่อได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวทางเราจะ ให้วิธีการติดต่อกลับไปเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่าวิธีการใช้งานยังไงนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ